นี่คือกษัตริย์ที่เคยฆ่าชีวิตนับแสนในสงครามกาลิงคะ แต่ภาพเหล่านี้กลับเปลี่ยนหัวใจของพระองค์ไปตลอดกาล พระองค์สาบานว่าจะไม่ให้เลือดนองแผ่นดินอีกต่อไป และหันมาศึกษาธรรม จนกลายเป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วชมพูทวีป นี่คือเรื่องราวของจักรพรรดิผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธ พระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอินเดีย ผู้ชนะสงครามครั้งใหญ่ แต่กลับเห็นคนตายเกลื่อน และเริ่มรู้สึกผิด พระองค์หันมาศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้า และตั้งใจจะปกครองด้วยความเมตตา พระเจ้าอโศก สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สร้างเสาศิลาจำรึก พระธรรมองค์การ เพื่อสอนประชาชน และส่งพระธรรมทูตเก้าสาย ไปเผยแผ่พุทธศาสนาจนรุ่งเรืองแพร่ไปทั่วโลก
เรื่องราวของพระเจ้าอโศกบอกเราว่า แม้เราจะเคยผิดพลาด แต่เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ ด้วยการเดินบนเส้นทางธรรมนั่นเอง
เป็นไงบ้างน้องเหมียว สนุกไหม
สนุกมากเลยพี่หมา ได้ข้อคิดอีกด้วย คราวหน้ามาเล่าให้ฟังอีกนะ